สิ่งที่เราภูมิใจที่เราจะเป็นประกาศให้โลกรู้
ปลายปีนี้หนึ่งกับแพนมีแผนจะแต่งงานกันด้วย
Sharing แสดงให้ทุกคนรู้ว่าพลังของเราเป็นยังไง
คือสิทธิพื้นฐานที่ทุกคนจะมีค่ะ
Gender recognition ค่ะ หรือว่าการรับรองเพศสภาพนั่นเองค่ะ
I am what I am, I am what I
ตอนนี้เราอยู่ในงาน Bangkok Pride Parade นะฮะ วันนี้เรามารวมพลังรวมตัวกันกับเราพี่ๆ แอล จี บี ที คิว พลัส นะฮะ วันนี้เราจะมาทลายความแตกต่างแตกแยกครับ เราจะมาชวนพี่ๆเขาคุยนะฮะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้แล้วก็การเฉลิมฉลองในเดือนนี้ด้วยนะครับผม ไปไปคุยกับพวกพี่เขากันดีกว่านะครับ วันนี้ทำไมถึงมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ครับผม
เรากำลังจะได้นายกท่านใหม่แล้วและที่สำคัญร่างกฎหมายพรบสมรสเนี่ยเท่าเทียมกำลังจะเกิดขึ้น
คือเราอยากมาดันเรื่องสมรสเท่าเทียม แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่แบบว่าเราอ่ะมาแสดงตัวตนของเรา สิ่งที่เราภูมิใจที่เราจะเป็นประกาศให้โลกรู้
ปลายปีนี้หนึ่งกับแพนมีแผนจะแต่งงานกันด้วย ก็เลยพร้อมมากที่จะมา support ในเรื่องของความเท่าเทียม สมรสเท่าเทียม หรือว่าสิทธิ์ต่างๆ ที่ควรจะได้รับตามกฎหมายอะค่ะ ก็มองว่าทุกคนควรจะได้รับอย่างเท่าเทียมกัน
สนับสนุนในเรื่องของการแพทย์ด้วยค่ะ ที่แบบประสบอุบัติเหตุอะไรก็สามารถแบบเซ็นอะไรด้วยกันได้
การรักษาพยาบาลต่างๆ
วันนี้เราเห็นบรรยากาศที่ทุกคนมาเฉลิมฉลองกับกับกับความเป็นตัวเองเนาะเรารู้สึกว่า เราก็มีความภูมิใจในการเป็นตัวเองเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราอยากจะร่วมแบบว่าร่วม celebrate ไปด้วยกันค่ะ
แสดงออกถึงความความเป็นตัวตนของเรา ความชอบไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ เราต้องการที่จะมา sharing แสดงให้ทุกคนรู้ว่าพลังของเราเป็นยังไง
มันสืบเนื่องมาจากปีที่แล้วเนาะปีแล้วมันเป็นครั้งแรกในในประเทศไทยเนาะปีนี้เป็นปีที่สองแล้วก็เราหวังว่าปีนี้คนจะเข้าใจพวกเรามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วโดยเฉพาะเรื่องของสมรสเท่าเทียมที่มันยังไม่ผ่านสักทีหนึ่งปีนี้เราคิดว่าน่าจะผ่านแล้วนะคะ
โลกยุคใหม่เราควรเปิดรับทุกเพศไม่ใช่มีแค่ชายหญิงเราสามารถรักใครก็ได้คือมันมีหลากหลายมาก
สมรสเท่าเทียมครับ
ครับ
เพราะว่าผมอ่ะมีแฟนเป็นผู้ชายแล้วก็การที่เราจะ ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินอะไรแบบเนี้ยทุกวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากครับ
ครับผม
เพราะว่ากฎหมายในประเทศไทยอ่ะจะมีแค่ผู้ชายกับผู้หญิงถูกไหมครับเพื่อความเท่าเทียมกันของสังคมครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยจะได้ในสิ่งนี้ครับ
เพราะว่านะคะสิทธิของทรานหรือว่าสิทธิของ แอล จี บี ที เนี่ยก็คือสิทธิของทุกคนค่ะคือสิทธิพื้นฐานที่ทุกคนจะมีค่ะ
อยากประกาศถึงเรื่องพลังของชาว แอล จี บี ที คิว พลัส Community ของเราค่ะว่ามันแข็งแรงขนาดไหนเพราะว่าวันนี้จะเห็นได้เลยว่าคนออกมาเยอะมาก
โปรดเห็นใจพวกเราทุกคนนะคะอยากจะให้สมรสเท่าเทียมเนี่ยสำเร็จได้ไปด้วยดีค่ะ
เรื่องของสมรสเท่าเทียมทางเพศค่ะ
Uh, my body my choice ค่ะ
การได้รับการรักษาทุกๆเท่าเทียมทุกอย่างค่ะ
Gender recognition ค่ะหรือว่าการรับรองเพศสภาพนั่นเองค่ะ
นี่เลยค่ะคือจุดยืนของพวกเรานะคะ นั่นก็คือการหยุดปิดกั้นนักกีฬา แอล จี บี ที คิว พลัส ค่ะ เปิดโอกาสให้ทุกคนเท่าเทียมกันในสังคมค่ะไม่ว่าจะเป็นประเภทกีฬาอะไรทำงานอะไรหรือว่าอยู่ในสถานะไหนของสังคมทุกคนควรได้รับโอกาสเหมือนกันค่ะ
สีทรงผมในระดับมัธยม
นักเรียนที่เป็นออกเพศทางเลือกแบบอย่างเราๆค่ะได้ไว้ทรงผมตามที่อยากจะไว้ค่ะ
ครับผม
อยากได้เรื่องเสรีทรงผมค่ะอยากให้ได้ไว้ผมตามที่ตัวเองอยากได้
สวัสดีครับพี่ปุ๋ยครับผม
สวัสดีค่ะ I am what I am I am what I
ตัวแม่จริงๆพี่ ถามนิดนึงวันนี้เรามาแสดงจุดยืนเรื่องอะไรครับเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ๋อมันเป็น Pride Month นะคะฉะนั้นแล้วคืออันดับแรกเลยอยากให้ทุกคนรู้ว่า เพศทางเลือกแบบพวกเราเนี่ยก็เป็นคนแล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกันฉะนั้นแล้วขอเถอะค่ะความเท่าเทียมเพราะดิฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันฉะนั้นแล้วจุดยืนที่ต้องการและก็เนื้อที่ที่มันเป็นสเปซที่ร่วมกับพวกคุณได้
อย่างที่บอกครับว่านี่คือความเห็นส่วนตัวจริงๆนะฮะถ้ายังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาอย่างน่ารักแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้นะฮะสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะในช่องดูดีดูดีดูดีโคทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok กันนะครับผมถ้าชอบแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันนะครับบ๊ายบายชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ทุกคนครับผมขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ